Challenge ที่ผมจะมาทำวันนี้กับ Man versus Food ก็อยู่ข้างหน้าผมแล้วปลาท่องโก๋ทั้งหมด สามสิบ ตัวครับผม โอ้โหสามสิบ ตัว แล้วร้านนี้คือปลาท่องโก๋ตัวโคตรใหญ่ อืม อืม อร่อยมาก อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอ สูตรต่อ สุดพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Natstonie แปดแปดแปด ด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วตามคอนเทนต์เดิมเลยครับผม กินอร่อยกินดูดี ดูช่องอื่นครับผม ส่วนช่องนี้กินยับยับกินโหดโหดกินมันมันรับรองว่ามันแน่นอนให้ดูช่องนี้นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เอฟ ซี ทุกคน หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสบายดีกันนะครับผม ท่านผู้ชมหลายคนเลยครับคอมเมนต์มาถามผมมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ ถามว่าพี่แนทกินอย่างนี้เนี่ย พี่แนทออกกำลังกายยังไงมีเวลาทำอะไรยังไง ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมมนุษย์ทุกคนนะครับทุกอย่างไม่มีใครสามารถโกงอะไรได้นะครับ กินได้แต่ต้องออกกำลังกายนะครับผม หลักๆเลยก็คือการออกกำลังกายเนี่ยผมยังให้ความสำคัญไว้เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่กำลังตั้งใจออกกำลังกายทำเพื่อสุขภาพอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจขอใจช่วยนะครับ ผมบอกเลยว่าออกกำลังกายเท่านั้นนะครับที่จะช่วยให้คุณหุ่นดีดูดีและมีสุขภาพที่ดีได้ แล้วก็วันนี้ครับผมใครอยากได้ตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายสำหรับท่านชายหรือว่าผู้หญิงก็กินได้นะครับผมก็มีสองตัวนี้เลยครับผมมาแนะนำครับผมเป็นเกตกับ smile matcha นะครับผมอาหารเสริมสองตัวนี้กินง่ายเพียงวันละหนึ่งเม็ดพร้อมกับมื้ออาหารเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้นะครับเดี๋ยว ไลน์ แอดแล้วช่องทางติดต่อการสั่งซื้อเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะครับผมจริงๆผมก็กินอยู่เป็นประจำนะครับผมอ่าไม่เชื่อไม่เชื่อว่ากินไม่เชื่อว่ากินอ่าเดี๋ยวกินให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับผม smile matcha นะครับผมนี่เดี๋ยวผมกินให้ดูเลย เนี่ยกินจริงผมกินจริงๆไม่ได้หยอกเออก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมและวันนี้ครับผม challenge ที่ผมจะมาทำวันนี้กับ Man versus Food ก็อยู่ข้างหน้าผมแล้วปลาท่องโก๋ทั้งหมดสามสิบตัวครับผมโอ้โหสามสิบตัวแคลอรี่ทั้งหมดอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยหกสิบแคลสามสิบตัวก็ สี่พันแปดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับผม เยอะมากต้องบอกเลยว่าวันนี้เยอะมากจริงปลาท่องโก๋ แล้วร้านนี้คือปลาท่องโก๋ตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวให้ดูว่าตัวใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเทียบกับนิ้วผมกับมือผม เพื่อไม่เป็นการรอช้าก็เริ่มคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับผมฝากกดคลิปนี้ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะครับผมอ่าก็แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook Nat Stony ด้วยนะครับผม Nat Stony ตอนนี้ก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกดูใน YouTube อยากจะดูในเฟซก็ไปติดตามได้ครับผมก็ลงคลิปพร้อมกันนะครับผมลงคลิปวันเดียวกันกับที่ลงใน YouTube เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ว่าแนทจะกินปลาท่องโก๋สามสิบตัวภายในกี่นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าวันนี้อาจจะไม่เอาเละมากนะครับอาจจะแบบไวแต่แบบไวแบบมีขีดจำกัดอะไม่ยับเกินไปนะครับเพราะมันน่ากินอะมันอร่อยผมไม่อยากรีบกินขนาดนั้นอะแต่เอาให้ไวที่สุดแล้วกันมา ปั๊บอ้าวเวลาเดินแล้วครับผม อ่าท่านผู้ชมเห็นเวลานะมามากันเลยครับตัวข้างบน อืม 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 อืมมันมันตายมันตก อืม นี่ ใบเตยใบเตยเป็นก้อน อืม อืม โอ้โหผม อร่อยมาก อืม อืม อืมอร่อยมาก หมดแล้วเหรอ เรามาลองชาไทย อันนี้เป็นชาไทยนะครับผม อืม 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 ปลาท่องโก๋กินยากกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะท่านผู้ชม อืม จะถามเรื่องความอร่อย ผมมาให้ปลาท่องโก๋นะ อืม เฮ้ยชาไทยอร่อยมาก อืม อืม เฮ้ยผมว่า ปลาท่องโก๋กินไม่ง่ายนะเมื่อยกรามแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยกินไม่ง่ายนะ อืม อืม เนี่ยผมลองก้น อืม ดู ผมให้เทียบกับมือผมดูนะ ดู โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ คือใหญ่มากคุณผู้ชมอันนี้เขาใส่มาให้หกตัวนะครับหกตัวเจ็ดสิบบาทนะรวมกับเอ่อน้ำจิ้มรวมกับนมข้นสังขยาด้วยนะครับผม อืม อืม ตอนนี้ครับผม เหลือประมาณแปดตัวนะท่านผู้ชม โคตรใหญ่เลยอะแต่ละอัน หัวใจจะแตกสลาย อืมชาไทยชาไทย เดี๋ยวยั่วแป๊บนึง เมื่อยกราม อืม โคตรเร็ว โอ้มา โอ้ย อันนี้สี่ชิ้นสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ซอสอีกสี่กระปุกนะครับ ชิ้นละหนึ่งกระปุกไปเลยนะ ซอสเหลือเดี๋ยวเสียดาย อืม นมข้นคือยืนหนึ่งบอกเลย อืม อร่อยก็อร่อย เมื่อยกรามก็เมื่อย ติดคออีก เอาเข้าไป มาครับสังขยาชาไทย โอ้โห ว้า อืม อ๋อ อื้อหือ มา อืม นี่ผมสังขยา ว้า อืม อืม มาครับชิ้นสุดท้าย อืม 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 โอ้ ตอนนี้เคิร์มเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงเคิร์มครับ เริ่มเมาน้ำตาลครับตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย คือมันไม่ง่ายเว้ยท่านผู้ชม มันไม่ง่ายแบบที่ผมคิด ทีแรกผมกะเอาไว้จะไม่เกินสิบนาทีนะ แต่พอกินจริงๆอ่ะ เออ มันมีความยากว่ะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ทำให้ผมได้ฝึกแบบหลากหลายมากขึ้น พยายามฝึกให้ตัวเองเก่งหลายๆทางเข้าไว้นะครับ เวลาเจออาหารที่ไม่ถนัดหรือไม่ชอบจะได้แบบพร้อมไฟอ่ะ พร้อมบวกอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม เออ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับปลาท่องโก๋ สามสิบ ตัวครับผม ผมทำเวลาไปได้ภายในเวลา สิบแปด นาที สิบเจ็ด วินาทีนะครับผม โอ้โห ฝากปรบมือให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะ อ่า วันนี้ครับผมกับ Man versus Food บอกเลยว่าเหลือก ถือว่าเอาเรื่องไอ้ท้องอ่ะไม่อิ่มนะครับ แต่ว่ากามอ่ะแบบ อื้อหือ กามนี่คือเอาเรื่องเลยนะ เออ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปของผม ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม สำหรับใครไม่ได้กด sub ก็กด sub ให้หน่อยนะ จะหนึ่งแสน sub แล้วอ่ะ ช่วยกันหน่อยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะไปกินอะไรที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้แนทลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย